ครับสวัสดีครับ ครับ ของผมก็สวดมนต์บ้างนะฮะเป็นบางครั้งแล้วแต่อารมณ์นะฮะบางทีขี้เกียจก็ไม่สวดนะครับ ก็เลย <laughs> อยากจะถามคุณ dungtrin นะฮะ คือผมได้ยินคำว่าดูกายดูจิตเนี่ยมันหมายถึงอะไรครับผม
เหมือนอย่างพอเราไม่อยากสวดมนต์ขี้เกียจสวดมนต์เนี่ย ถ้าดูภาวะทางใจตอนนั้นก็จะไปเห็นความขี้เกียจ เห็นอาการของใจที่มัน ไม่อยากหันหน้าเข้าหาอาการสวดมนต์ นี่ถ้าเห็นอาการแบบนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเห็นอาการปรุงแต่งของใจแล้ว เรียกว่าเห็นภาวะ อาการทางจิตแล้ว หรืออย่างภาวะทางกายตอนนี้คอตั้งหลังตรงอยู่ในท่านั่งนี่ก็เรียกว่าเห็นกาย ถ้าเรารู้สึกถึงอาการของกาย นะรู้สึกอาการถึงความปรุงแต่งของจิต ไปเรื่อยๆแล้วเห็นว่าทุกภาวะทั้งทางกายทั้งทางจิตมันไม่เที่ยงนี่เรียกว่าเห็นกายและเห็นจิต คือบางคนเนี่ยเป็นสำคัญมั่นหมายว่าเห็นกายหมายถึงเห็นทุกขยับของกาย หรือว่าเห็นจิตเนี่ยเห็นว่าจิตหน้าตามันเป็นยังไงสว่างโพลงหรือว่ามีอาการแบบอื่นยังไงอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรียกว่าเห็นกายเห็นจิตด้วยสติ มันเป็นอาการเหมือนกับ snapshot ถ่ายรูป เพื่อให้ รู้ว่าในขณะนั้นมันกำลังเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นแต่ไม่เรียกว่าเป็นสติ ไม่เรียกว่าเป็นสติที่จะเจริญขึ้น ถ้าสติในแบบที่จะเจริญขึ้นในแบบของพุทธต้องรู้สึก ว่า เราเห็นภาวะทางกายหรือทางจิตก็ตาม เรากำลัง ดูความไม่เที่ยง ของมันอยู่ นี่อย่างตอนนี้ภาวะทางใจมันคลายไปนิดหนึ่ง รู้สึกขึ้นมาว่ามันคลาย ตัวที่รู้สึกว่าคลายเนี่ย มันก็คือเห็นความแตกต่างแล้ว ระหว่างจิตที่มันยังล็อกอยู่กับความสงสัยอยากได้คำตอบ กับจิตที่มันเริ่มรู้สึกว่าผ่อนคลายสบายจากอาการสงสัย พอเห็นภาวะต่างนี้ได้นี่ตัวนี้เรียกว่าสติแล้ว แต่ถ้ายังไม่เห็นภาวะต่างยังไม่เรียกว่าสติ มันเป็น หมายถึงสติแบบพุทธนะสติแบบการเจริญสติสติปัฏฐานสี่ ถ้าเราเห็นเฉยๆว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่เรียกว่าสติแบบธรรมดา แต่ถ้าเห็นว่ากายใจกำลังแสดงความไม่เที่ยงอยู่เรียกว่าการเจริญสติ มันย่นย่อมาจากคำว่าเจริญสติปัฏฐาน พระพุทธเจ้าท่านพูดถึงสติปัฏฐานก็หมายถึงว่ามี อารมณ์อันเป็นที่ตั้งที่ดีของสตินั่นก็คือกายเวทนาจิตแล้วก็ธรรมกายแล้วก็ความรู้สึกสุขทุกข์แล้วก็สภาวะของจิตทั้งหลายจะสงบหรือฟุ้งซ่านก็ตามแล้วก็ อารมณ์อันเป็นธรรมะสภาวะธรรมทั้งปวงที่มันปรากฏ ตามจริง ถ้านอกเหนือจากนี้มันคือสติแบบโลกโลก สติแบบโลกโลกเนี่ยอย่างเช่นว่ารู้ว่ากำลังทำงานอะไรอยู่ รู้ว่ากำลังคิดเลขข้อไหนอยู่ รู้ว่ากำลังทำบัญชีข้อไหนอยู่เกิดความสับสนแค่ไหน อย่างนี้เรียกว่าสติแบบโลกโลกแต่ถ้าสติในแบบที่เรียกว่าสติปัฏฐานต้องดูเข้ามากายเวทนาจิตธรรมโดยความเป็นของไม่เที่ยง เพื่อให้ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนว่ามันไม่ใช่ตัวตน พอรู้ว่ากายใจไม่ใช่ตัวตนเนี่ย มันเกิดภาวะถอนจากทุกข์ขึ้นมา ถอนจากหล่มทุกข์ ถอนจากต้นเหตุ ที่จะสร้างทุกข์ นี่คือ point ว่าทำไมเราต้องดูกายใจ